ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ จี พี เอ็กซ์ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านให้ความสนใจสอบถามกันเข้ามา มันจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่กันแน่ และจะเปิดตัวช่วงเวลาไหน ประมาณการคร่าวๆนะครับในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึง GPX จะทำการเปิดตัวสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ที่ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Drone สามร้อย แต่อย่างใด จะเป็นการตั้งชื่อรุ่นใหม่ขึ้นมาครับ โดย GPX จะนำพื้นฐานเครื่องยนต์ของ Vespa GTS สามร้อย มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา ก็มีคุณผู้ชมบางท่านสงสัยว่า ถ้านำเครื่องยนต์ของ Vespa GTS สามร้อย มาใช้ ค่าอะไหล่และค่าบริการนั้นจะแพงหรือไม่ ตอบเลยครับว่าไม่แพงอย่างแน่นอน GPX มีจุดเด่นเรื่องของราคาต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า สามารถเซ็ตราคาอะไหล่และบริการได้ถูกกว่า Vespa มีบางท่านสอบถามว่า ถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ใต้เบาะหรืออยู่ตรงกลางตัวรถ จากภาพหลุดที่เราได้ชมไปแล้วนั้น เห็นชัดเจนว่าถังน้ำมันจะอยู่ตรงกลางตัวรถ เพราะว่ามีฝาปิดเห็นเด่นชัด ส่งผลให้กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ย้ำนะครับว่าถังน้ำมันของ GPX สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ จะอยู่ตรงกลางตัวรถ และจะมีกล่องเก็บของใต้เบาะนั่งขนาดที่ใหญ่ เก็บของได้จุใจอย่างแน่นอนครับ มีบางท่านสงสัยว่าทำไมผมถึงเปรียบเทียบคอนเซปต์ของการพัฒนา GPX Scooter สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ที่คล้ายกันกับ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย ที่เปิดราคาแบบท้าชน Vespa Sprint S หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งที่ว่ามันมีเครื่องยนต์คนละขนาดกัน คนละซีรีส์ คนละ segment ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า Lambretta นั้นได้มีการวางแผนเรื่องของการวางตำแหน่งราคา โดยพัฒนาเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง สามร้อย ซีซี เอามาเปรียบเทียบกับ Vespa ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในราคาที่ใกล้เคียงกัน ย้ำนะครับว่าเครื่องยนต์คนละขนาดแต่ราคาใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง Lambretta สามารถจำหน่ายหรือว่าขาย เอ็กซ์ สามร้อย ได้อย่างมากมายถล่มทลายในช่วงปีที่ผ่านมา ขณะที่ Vespa Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ กลับมีตัวเลขการขายที่ลดลง เพราะว่าคนเริ่มมีการเปรียบเทียบถึงความคุ้มค่าต่อราคา ต่อขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า ดังนั้น GPX จึงได้มีการนำคอนเซปต์ของการพัฒนา เอ็กซ์ สามร้อย มาใช้กับสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ซึ่งจะมีราคาที่ย่อมเยา ไม่แพงเกินไป คาดว่าราคาจะไม่เกินไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท วางตัวเลขสวยๆก็คือ หนึ่ง แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับราคาพิเศษในช่วงเปิดตัวอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เทียบเท่าราคาตลาดของ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ หรือ Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ซึ่งกลยุทธ์ตรงนี้บอกเลยครับว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และถ้าโชคดี GPX อาจจะมีการประกาศราคาแบบ shock price สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เมืองไทยอีกครั้ง ประกาศไปเลยครับว่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะทำได้หรือไม่ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ราคาปกติของสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ควรจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือราคาพิเศษ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หรือราคาแบบ shock price เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มี สาม ราคาที่สามารถวางได้ในขณะนี้ ก็อยู่ที่ GPX จะเลือกแนวทางการตลาดแบบเชิงรุก ลด margin ให้น้อยลง หรือกำไรต่อคันลดลง แต่ได้จำนวนคันในการขายที่มากขึ้น มีบางท่านสงสัยครับว่า GPX นำพื้นฐาน Keeway GT สองเจ็ดศูนย์ มาใช้ใช่หรือเปล่า บอกเลยครับว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน โครงสร้างตัวถังจะมีความแตกต่างกัน มีบางท่านถามว่าใช้เครื่องยนต์ของคิมโก้หรือเปล่า ตอบทันทีครับว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน เรื่องราวของ GPX กับสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ